สวัสดีครับ ผมออสการ์จากรายการ Oz Killing Channel อ่ะวันนี้อยู่กับคนสี่คนที่เป็นเพื่อนผม ซึ่งคนแรกมีนามว่าคุณโต เป็นคนที่อยู่บนสุด มาจากรายการ
เกมซิ
เอ่อ Gamecity Channel คุณโตแนะนำตัวหน่อยครับ
Channel สวัสดีครับ ผมชื่อโตครับ มาจากรายการ Gamecity Channel ครับ
คนที่สองคุณบิว ที่พิมพ์อะไรก็ไม่รู้
สวัสดีฮะ
คุณบิวแนะนำตัวหน่อยครับ คนนี้ไม่มี channel นะ
สวัสดีครับที่จริงกูก็มีแต่กูไม่ได้ทำไม่ถ่ายคลิปใจเย็นแต่อีโทและชื่อเรื่องเรียบร้อยแล้ว
คนที่สาม เอ่อเขาพูดไม่ได้ขอข้ามเขาไปแล้วกัน
เออ แต่เขาชื่อว่า
ดีครับเข้าเกมกันเลยดีกว่าหรือ
แต่เขา แต่เขาชื่อ
ก่อนที่เมมผมจะ
แต่เขาชื่อวาจบปะ
เขาชื่อวา
ชื่อวาครับแค่นั้นอะปะไปกันดีกว่า
เขาชื่อวาแต่ชื่อเขาเขียนว่าเวฟ
เออบอก
เอาเว้ย
กด
เขาน่าจะเป็นโรคออทิสติกหรือ เปล่า
ready now ready now
นี่เฮ้ยกดอยู่วะ
กดสิครับ
ready now ครับ ready now ครับผมช่วยหน่อยครับ
กดสิครับ
คุณมาครับกด ready now ครับผม
อะไรอะ
เออเตะเตะแม่งเลย
เออ
กดครับ
โอเค
ให้
หยิบไป
ตอน
คุยในเกม
ครับคุณโต
นี้บูแบบชาวล็อกปาง
ใช่ไหมเนี่ย
ที ซี เอ็ม เข้าไปเลย
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
วางเลยโต๊ะ
ไป
นี่
ที ซี เอ็ม
ด่านนี้มัน stealth ได้นะครับแต่เราจะ
ลืมเอาปืนที่นี่มา
ปะไปเลย วันนี้เราจะมา
ผมจะชอบ stealth แค่ไหน
เล่นด่าน Four Stone
ผมจะทนแรงกดดันใน
ผมเล่นด่าน Four Stone ในในระดับ
ที่
Death Wish นะครับ
เอาปืนเก็บเสียงมา
โอเค เริ่มเลยครับ
ไม่รู้ทำไมผมต้องสั่งนั่ง
คุณผมเอาปืนเก็บเสียงมาวะ
อ๋อด่านโพสโตนมันปล้นได้สี่ห้างใช่
ไป ปนปนไปเถอะแนะนำ
ยาม ยาม
ไป
ยามไม่ไม่ใช่ปืนด้วย
โอเคปะผมใช้ลูก
ด่านโพสโตนปล้นได้กี่ห้าง
ผม
แงะประตู
เฮ้ย
ผม
ทีแงะประตูทีแงะประตูทีแงะแงะแงะไปเลยแงะไปเลย
ผมใช้นี่ ผมใช้วินเชสเตอร์กับลูกโม่งเนี่ยวินเชสเตอร์
ปืนอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
ตู้เซฟไม่มีคุณโตตู้เซฟใหญ่ไม่มีนะมีแต่ตู้เซฟเบา
โอเคครับงั้นก็ไม่เป็นไรครับ ได้หมด
ห้องนี้มีอะไรใครบอกได้
ระเบิดตู้
ระหว่างนี้ผมจะเก็บแพ็กเกจแล้วกัน
นั่น
อ้าว ไอหวา
อะไรเนี่ยฮะ
เออ อะไรเนี่ย
ผมเลเวลเจ็ดสิบสี่ผมยังไม่ตายเลยมันเลเวลร้อยหนึ่ง ตายก่อน
ตอนนี้เราก็ไล่เก็บแพ็กเกจกันเล่นๆดีกว่า
ใจนึงว่าแพ็กเกจ
พอดีผมซื้อ ดี แอล ซี แพ็กเกจมา
ดาวดิดาวดาว
อ้าว
ดาว
คุณวาได้ออกไปแล้วนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
จะได้คุยกันรู้เรื่อง
จะกลัวความยิ่งใหญ่
สามคน
โอเค
ระเบิดตู้เซฟอีกไหมมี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 ตู้เซฟใหญ่ไหมไม่มีหรอโ
อันนี้
ไม่มี
ข้างอีกฝั่งหนึ่งจะปล้นให้ฝั่งนึง
อ้โห เดี๋ยวผมเองผมเองผมเองมาคุ้มกันด้วย
โอเค ผมขอสู้
มาแล้วครับจังหวะนี้
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
มีได้ผมได้ยินเสียง taser
มีเงินแค่เนี้ย
โอ้โหแม่งโดนช็อตแล้วโดนตายเลยอะไรวะ มันอยู่ไหนวะ
บิวคุณเล่นอะไรคุณเนี่ย
คุณเล่น คุณเล่นอะไรบุย
มัน
บิวคุณ
ที่จริงคุณไม่คุณไม่ได้เล่นหรอกแต่คุณไม่ยิงเลยอะ
คุณ คุณเลเวลคุณเยอะกว่ากว่าพวกเราอีกนะ ดูดูเลเวลเขาเยอะกว่าผมอีก
ถุยนะครับผม คุณนะครับผมอย่าพูดมากมาช่วยกูก่อนนะครับผมก่อนที่ผมจะลงขึ้นแล้วกด Alt เอฟ สี่ นะถุย
อ่าโอเคครับ คุณบิว
มัน
คุณบิวเขาเขาจะไปที่อื่นครับ โดยการกด Ultimate เอฟ สี่ ครับ
ใครมีซีโฟบ้างครับ
ถุย พูดเล่นมานี่จะระเบิดตู้เซฟทิ้งให้ถอยถอยถอยระเบิดตู้เซฟแล้ว
ผมไม่รู้ โฟนี่หาจากไหนวะ
ผมจะทำการกด อี เอส ซี กดคำว่า Kick Player ครับ
เอ๊ะใจเย็นๆตอนอื่นน่ะคุ้มกันก่อนนิดเลือดกูเลยแค่นี้
ช่างแม่ง
ยืนทำไมล่ะนั่ง
เอ้ยเลเวลเลเวลเยอะก็เอาเอาตัวรอดเองดี
โอ้
โอ้
เอาได้ตัว
อ่ะ
เอา
อ่ะคุณวาจอยมา
จอยมาทำไมตอนนี้วะ
วากลับวากลับมาแล้วผมกับความตายครับผม
เร็ว
โอเค
โอ้โห โตเชียมาโตเชียก็
เอ
มาเร็ว
ได้จะมา
จับมองไว้ในห้อง
ทำไมรู้สึกว่าผมสบายคนเดียวเลย
เมื่อกี้เอาไปเปลี่ยนปืนเฉยๆ
เผื่อใครโดนจับเร็ว
ผมก็นั่งเก็บแต่แพ็กเกจ
โอ้ยช่วยด้วย ไอ้สัตว์ติดประตูติดประตูไปละติดประตูไปละวิ่งยาว
เอาไปเปลี่ยนปืน
ๆไม่ตายอ่ะ
ๆระเบิดตู้เซฟก่อนระเบิดตู้เซฟก่อน
มันถึกอ่ะ กาดจนจมูกแม็กกันเนี่ยกูให้มึงคนเดียวเนี่ย
สไนผมมันทะลุโล่ได้มั้งเออได้ทะลุได้อุ้ยบูลโดเซอร์บูลโดเซอร์
ไหนวะ
เนี่ย
ชี้ดิชี้ดิ
เนี่ยกูชี้
โอ้คุณโตนะคุณโตอย่าเล่นนี่มันไม่ดีนะคุณโตอย่ามาอย่ามาอย่ามาเล่นแถวนี้สิครับ
อะอะไรอะวะ
เออเออ
ทำอะไรเออ
จบ
บิวช่วยกูหน่อย เอ้า
ช่วยเอง
ใครมี get the fuck up มั้ง
มานี่
เสร็จไปแล้ว
ไม่มีไม่ก็บอกไงว่าผมมีสายหมอสาย Enforcer และสายจอห์นฮิว
ผมอยากรู้ถ้า stealth ดันจะเป็นไง
มัน stealth ได้นะ
stealth แม่งทุกหลังเลย
มัน stealth ได้นะ
เออก็ stealth ได้ไงทำไมคุณไม่
แต่
stealth ผมว่า
แต่แต่
stealth เล่นง่ายกว่า
เราเราชอบบุกสายฟ้าฟาดไงครับผม
กูไม่ เออเราชอบบุกมากกว่าสายฟ้าฟาดอะ
เอ้ย ช่วย
เออ
มันเป็น
หน่อย
ช่วยเขาหน่อยดีครับเร็วๆเลย
มันเป็นทุกอย่างที่ตรงข้ามกับผมเลย
โหไปตายตรงนั้นอีกมันอันตรายครับผม
โอ้ย
อุ้ยตกใจตกใจตกใจ
ตรงนั้นมี
ระวังด้วยนะครับโอ้โห
โอ้
ปิดปืนใช่ไหมเวลาตกใจ
โอ้โหหนีไปเร็ว ทุกคนหนีไป
อ่า
หนีไปเร็ว
ผม
โอ้ยงานเข้าแล้วพวกคุณ
ผมขอ
แม่งมาเป็นรถเลยว่ะ
ผมช่วยบิวก่อนนะแล้วผมจะไปช่วยคนกล้าที่หลัง เอาคนที่มีนี่
เร็วๆเพื่อน
อุ้ยใจเย็นๆดิ
คนที่มี อาร์ พี จี อ่ะ บิว เรารู้นายมี อาร์ พี จี ยิงไอ้รถถังรถ
มันยังไม่เขายิงไอ้กูโตเอาไม่มีไม่มีกระสุนอีกกูลืมมากกูลืมว่าของกูลืมว่ากูไม่มีกล่องกระสุนนี่แต่กูยิงได้ไปแล้ว
กรอบมันดิ
ยิงเล่นพวกคีทางมาหลายรอบแล้วเนี่ย
กล้าแข็งใจไว้ก่อน
เขาจะตายไอ้สัตว์จะตายแล้วโอ้โหแม่ง
อ่ะ บิวอย่าตายบิวอย่าตายบิวกลับไปบิวกลับไปกลับไปเลยบิวกลับไปไม่ต้องมาช่วยบิว
วิ่ง
กลับไปเลยบิวกลับไปกลับไป
เออ เฮ้ยบิว
ขอให้มึงรอดขอให้มึงรอดพอ
เก็บตัวประกันไว้ตัวหนึ่งกับบิว
เออเก็บไว้เก็บไว้สองตัวบิวเก็บไว้สองตัว
แง้ประตูแล้วไอ้สัตว์กูแง้ประตูแล้วซีโฟ
ไม่ไม่เก็บตัวประกันไว้ในในไอ้นี่ตัวหนึ่งอ่ะเห็นว่า
ซีโฟไม่มีปังประการยิง เอาตัวประกันแล้วถอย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 มาแล้วแง้แล้วแง้
บิวครับบิวนี้
แง้เร็วแง้เร็วไอ้สัตว์เร็วกว่านี้มันจะมาแง้ดิแง้
แงะเลยเลยเลยบิวบิวแงะครับแงะ
อย่าแง้อยู่
จะโยกหัวทำไมเนี่ยบิว
อ๋อกำลังแง้อยู่ลุ้นลุ้น
ลุ้นครับบิวลุ้น
ลุ้น
เมื่อไหร่จะ เมื่อไหร่จะปล่อยตัวผม
เฮ้ยต้องรอดต้องรอดอ๋อต้องรอด
บิวดีครับบิวเข้าไปเลยนะบิว
เย้
เย
ไป้
ดูก่อนว่ามีเอสเอเค
สักหนึ่งสักหนึ่งเขาก็เขา
อะไร
เปล่า
เดินมาถีบ ตำรวจ
โอเคครับ
เป็นอะไร
เขาก็เดินมาถีบนี่ผมอึ้งเลยนะ
ครับ
อ้าว มี escape ว่ะหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ
เอ็กแคป
escape
จะตัดเป็น
มีมี escape
ตัดเป็น part ละคลิป อย่าบอกนะว่ามีอีก
มีอีก มีต่อ
อีกเดี๋ยวผมต่อให้อีก part หนึ่งแล้วกันนะครับ
โอเค
สำหรับ สวัสดีครับ
เอ็กแคปพ่อมึง
escape หาพ่อมึงเหรอสัตว์
ผมจบไปแล้ว จบไปแล้วหนึ่งคลิป
คำหยาบ
มาแน่นอนเอ็กแคปรอบนี้ ทุกคนก่อหนาเลยเอ๊ะผมต้องก่อนี้
เกาะหนาๆเลยครับ
สวัสดีครับ part ที่สองต่อจาก part ที่แล้วนะครับ
ไม่มีก่อหนาอีกกูชิบหายแล้ว
part นี้เราต้อง escape ครับ
ใช่ ท่าน
ซึ่งผมจะเอากระสุนไปครับ
ท่าน ใช่ครับ ดูครับ ท่าน ท่านท่านผู้
จะว่าไปเราไม่มีกล่องอะไรเลยไม่ใช่เหรอ
ท่านผู้ชมดูครับ ดูเกมมันเฮี้ยขนาดไหนครับ ไม่มี escape ให้กูด้วย
อืมเกมมันเหี้ย
บิวแม่งไม่ยอมเคลียร์ตำรวจก่อนจะออก escape เลยมึง
จะเป็นคน
แล้วทำไมบิวใส่เกราะใส่เกราะเบามาครับ
ผมจะ ผมจะเป็นคน
มันไม่มีเกาะเกาะหนาผมไม่ใส่ครับผม skill ผมต้องใช้ใส่กระกอบบานถึงใช้งานได้
โตครับกด ready เลยครับ
ตอนนี้พวกปะ พวก พวกเราจะดังที่สุดในเกม ฮ่าฮ่า
หนังเลยเกม
พวกเราจะจะเอาตัวรอดให้ได้ครับ part นี้ขอไม่แนะนำตัวแล้วกันครับ part ที่เราแนะนำไป
เออครับ
กูต่อ under underground จับตัวประกันได้เยอะจับตัวจับตัวประกันจับตัวประกันตัวประกันเลยจับตัวประกัน
กันต้องการด่วน
เอาถ้า
จับคุณต่อ
มีเชือกเยอะผมมัดให้
ตั้งป้อมยิงตั้งป้อมยิง
ตั้งป้อมยิงครับ
เดี๋ยวตั้งป้อมยิงเร็ว
เออ เราแนะนำ
วาวเร็ว
เราแนะนำกันกันดีกว่า ใครเล่นสายอะไรมั่ง คุณบิวเล่นสายอะไรครับ
เทคนิเชียนครับผม
คุณก้าเหรอครับ
เล่นสายโกดครับแต่เสือกมาเล่นบูครับ
ส่วนผมเป็นสาย Enforcer ครับ สายถึก
สายถึกครับผมต้องง่ายๆก็คือสายแบกกระเป๋าแหละ
เร็ว ตามมา
ตอนนี้เราต้องจับตัวประกันได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้
ตามมาดิ ประกันมาเร็ว
เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วเว้ย
โอเค
ตำรวจอย่าเพิ่งยิงกูเรียกตัวประกันอยู่
ผมมีผมผมมีผมมีแค่สามแม็กนะผมผมไม่ผมมันก็ไม่รู้จะ
โอเค โอเคครับ
โอ้โอ้
กระสุนจะพอป่ะนะ
โดนใครยิงวะแม่ง
คุณกล้าครับคุณกล้ามาอยู่ในบังเกอร์พวกเราก่อนครับ
แดงเลยเมื่อกี้
นี่คือบังเกอร์ครับ
เฮ้ยกูโตมาแล้ว
ตำรวจมันจะปล่อย
คุณกล้ามา
มันจะปล่อยตัวประกันแล้วอ้อไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว แหละ
ป้อมปราการตั้งไม่ได้อุ้ย
บิวตั้งป้อมปราการได้ไหม
แหละ
ตั้งป้อมไม่ได้เฮ้ยมีแต่ ซี โฟ กูปา ซีโฟ
บิว
ข้างหน้าเราได้ถอยถอยถอย
งั้นบิวต้องวาง ซี โฟ ก่อน
ถอยถอยถอยเดี๋ยวผมว่ากลับผมว่ากลับระเบิดแต่แต่ได้จุดก่อน
โอ้ไป
อุ้ยอุ้ยกระสุนมันแรง
เอาดิ
อุ้ย
ไม่น่าออกไปยิงเลย
บิวเรา
จะตายแล้ว
เราอยู่ในนี้ดีกว่าบิวเราอยู่กันสองคนพอเราช่วยพวกนั้นไม่ไหว
เออ เฮ้ย
บิวเข้าไปข้างในเลยบิวบิวเข้าไปข้างในบิวเข้าไปข้างในเลยบิวไม่ต้องช่วย
นายอยู่
Cloaker เคลียร์ Cloaker
นายอยู่
เฮ้ย
เคลียร์
ไอ้ต่อมาต่อมามานี่ผมตั้งป้อมแถวนี้แหละตั้งป้อมอยู่ข้างในเนี้ยเนี่ยหมอบตรงนี้หมอบตรงนี้ยิงอ่ะ
ไปดิ
เคตี้เซเว่น
ใครยิงวะ
เอ้า
โอ้
อ้าว
ไปไป ดับเบิล นายต้องลุกขึ้น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเรา
มันไม่ได้ get the fuck up มาผมลืมเออ
เราจะไม่ทำการตัดคลิปเราจะทำการเล่นต่อไปเลยครับ
และการเล่นพลาดรอบที่หนึ่ง
นี่คือ
เอาใหม่ใช่ไหมครับ
เฟลรอบที่หนึ่ง
ขอเปลี่ยนอาวุธก่อนได้ไหมครับ
ต่อไป
ขอ
ไม่
ฟัง
อันนี้นะ
ไหวแล้วอะ
คนทุกคน
ผมชักเริ่มไม่ไหว
ทุกคนฟังผมนะเข้าไปเราเราไปอยู่ข้างในนั้นเลยไม่ต้องไปไหนเลยเด็ดขาดแค่นั้นพอ
หา damage หนักๆก่อน
เอาเลยครับผมเราจะเป็นแฟก
ไม่ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องไปสู้ไหนเข้าเข้ามาข้างในเลย โอเคปะ
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วพวกเราขาดอะไร
ขาดอะไร
หมอ
เป่ายา ไม่มีใครคิดจะเอาไปเลย เดี๋ยวดิดิ
แป๊บหนึ่งนะ
เป็นไหมขอตั้งขอป้อมปราการมาก่อนป้อมปราการเออป้อมปราการ
แป๊บหนึ่งนะ
อ๋อเออนี่แหละมา
เฮ้ยขวานหายหายไปไหนวะ
โอ้โหน่าครับ เร็วๆครับก่อนที่คลิป
ช่างแม่ง
ตรงนี้แหละ
จะยาวแล้ว
กระสุนกระสุนว่าจะหมดเร็วนะผมรอบนี้
จะตัด
ไป fail fail รอบหนึ่งตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเราเราจะ fail อีกปะเข้าบังเกอร์เลยแล้วเข้าบังเกอร์นั่นเลย
ไม่เฟลแล้ว
เมื่อกี้จะจับ
นี่เอาตัวประกันเอาตัวประกันคนละตัวตัวประกันคนละตัวตัวประกันคนละตัว เอาตัวประกันคนละตัวเลยเร็ว
กูได้ตัวประกันแล้วได้ตัวประกันแล้ว
โอเค
การตัดหน้าที่เป็นคนที่มาจับตัวประกัน
มาเร็ว
เข้ามาข้าง
นี่
เข้ามาข้างในเลยเข้ามาเข้ามาข้างในเลยเลย
เข้ามาอยู่เข้ามาอยู่ริมเข้ามาอยู่ริมเข้ามา
เร็ว
เออ
อยู่ริม
ไม่ไม่ต้องไปไหนเลย
นี่ ตั้งตั้งระเบิด ซี โฟ ครับผม ซี โฟ พร้อมแปะ
โอเคครับเราพร้อมแล้วพวกท่านผู้ชม
โฟ
เดี๋ยว ผมว่าพวกคุณไม่น่าจะรอดขอตั้งอะไรหนัก
ซีโฟแปะก่อน ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วไปละ
แล้วพวกคุณไปไหนกันนะ
ผมอ่ะ
เข้าอยู่ในป้อมอยู่ในป้อมเข้าแล้วครับตอนนี้เข้ามาแล้ว
มาเอา มาเอาตัวประกันเพิ่ม
ผมขอตั้งกันไว้ก่อนได้ไหม ถ้าเลือดยังไม่หมดอย่า
ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้แหละ
มาเลย
มาใช้นะ กันไว้ก่อน
เอาตัวประกันเข้ามาเยอะๆนะ
ตาย
กันเผื่อใครตาย
เกลียดโลก
เราเข้ามาเราเราเข้ามาเขายิงเราเข้ามาเขายิง
เกลียดโลก
ใครใครใครก็ได้สั่งคุณวาหน่อยว่าว่าคอย support แต่แต่ในนี้พอไม่ต้องไปไหน
ไม่ไหวแล้วนะ
คุณวานครับหมดยอมไปคุณวานยอมไปครับเข้ามาครับผมคุณวาน
จะมาอะไรกันเยอะแยะ
ถ้าคิดตัวเอง
กูสักคนได้ไหมเนี่ย
ปาระเบิดไฟไปแล้ววางเข้าไปแก่ อุ้ย
กูต้องใช้แล้ววะ
นั่นไงกูว่าแหละไม่ทันขาดคำไม่ต้องล้ม กูบอกให้เข้ามา
ยอมไปครับผมยอมไปยอมไป
แล้ว
โอ้ shit
ช่างมันช่างมัน
ช่วยไม่ได้วะ
shit man
กูกูบอกอย่าไปก็ไม่
แล้วกูช่วยไม่ได้วะ
กูช่วยอยู่
ติดบัก
ช่วยหน่อยดิ
วันหลังมันต้องออกออกไปนะ ถ้าเกิด
เออไม่ออกครับ
ไม่ออก
ใครจะไปช่วยวะน่ะ
ไม่ออก เออดูดูดูใครจะ
นึกว่าให้
ไปคุกก็ตาย
โอ้ยจะโดนจับอยู่แล้วเนี่ย
จะออกทำ
ระเบิดทิ้งแล้ว
อันบ๊ายบาย
อ้าว
มีซีโฟไปอยู่ข้างขอบ
ช่วย มันช่วยไม่ทันหรอกประเด็น
ไอสัตว์ แม่งไม่ช่วยกูเลย
โอ้โห พ่อมา
มาช่วยไม่ทัน เอ้า
ตาย
เอาจังหวะอย่างเดียวครับจังหวะ
นี่อยู่ในบังเกอร์ยังตายง่ายๆครับผม
โตจัดการเลยเดี๋ยวผมยิง
ไปหนีหนี
ไอ้ยิงวะ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งไม่วิ่งคุณไม่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ปาวิ่งครับวิ่ง
แป๊บนึงนะ
วิ่งเลยครับ
ขอ
ไม่ไม่มีใคร
วิ่งไปเลย
ขอนี่ก่อน
ช่วยเลย
ไม่อยู่แล้วโว้ย
ไปเลยไปไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ไปเลยไปเลย
ไปโต
ทำไมมันยังออกไปได้แล้วทำไมมันยัง
ไป
บิวบิวไปเลยบิวบิวไปบิวไปไม่ต้องไปช่วย
ออกไปได้แล้ว
อยู่รถ
ใครบิว
มันหนีไป
บิวไป
แล้ว
คนเดียว หนีไปคนเดียวเลย
ยิงไงแอะ
ไปเลยบิว
โคเกอร์อย่ามากูสาธุโคเกอร์อย่ามา
อย่าง บิว วะ
บิวไม่ต้อง
ถ้าว่างก็มาช่วยหน่อยเราอยู่ใกล้เร็วๆบิว
บิวไม่เอาบิวมันเสี่ยงเกินไม่เอากล้าเสี่ยง
ยิงไปไม่เอา
เออ
มันไม่ไม่ทันหรอก
มันเสี่ยง
เราเราจะทิ้งเพื่อนเราเราเราผมก็ไม่อยากจะทิ้งเพื่อนหรอกนะแต่ผมจะย่างสดให้ดูกันตอนต่อไป
ดูดูดูเขาเล่น
หก ห้า สี่ สาม
สอง
สอง หนึ่งไปแล้วบิวบ๊ายบาย
โอเค จบคลิปไปกับด่าน Four Stone Death Wish นะครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ใช่ครับ